อ่ะ ลูกค้าถามเยอะ ขอชมรีวิวกระสอบเบอร์หนึ่งฮาวายหน่อยค่ะ จัดให้ตามคำขอค่ะ ตัดค่ะตัด ใครชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอป้ายนี้ได้เลยนะคะ รายการนี้กระสอบฮาวายเบอร์หนึ่งสองร้อยตัว เบอร์หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าเบอร์หนึ่ง เบอร์หัว ตู้หนึ่งเข้ามาแค่หนึ่งถึงห้าลูกเท่านั้น ไม่ได้เข้ามาเยอะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ บางเดือนมี บางเดือนไม่มีอารมณ์มันตีดนะพี่นะ
จับด้านข้างครับ
เบอร์หนึ่งแบบนี้นะ หายาก งานสวย ฮาวายแท้ต้องลายทุกตัวค่ะ เร็วๆ พี่อยากลุ้น เปิดเพลงหน่อยดิโอม พี่เดี๋ยวลุ้นฮาวายไปจะได้เต้นไปอะไรอย่างนี้ มันแน่นมากนะคะพี่ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ใครอยากได้กระสอบที่ตัดรีวิวอยู่นี้ เรามีโปรโมชั่นดีๆให้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะส่งฟรี
ฟรี
ส่งฟรีส่งฟรีค่ะ
ฟรี ฟรี
ค่าสินค้าไม่ฟรีนะพี่นะ ฟรีค่าส่งนะคะ ใครอยากได้กระสอบที่ถ่ายรีวิวนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆดีๆนะคะ คือปุ๊ ส่งฟรีให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันนะคะ ใครชอบพี่แคปไว้เลยนะ เดือนนี้หมดแคปเก็บรอเดือนหน้าก็ได้นะคะฮาวายเบอร์หนึ่ง แล้วงานสวยๆนะคะ ปูเห็นขายกันในเอ่อเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กในกลุ่มนี่ราคาไม่ใช่ย่อยนะ
นี่
มา ปาดเอาปิดพัดลมฝั่งนี้ก่อนอย่าเปิดแรง เสื้อมันปลิว เปิดเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ อากาศบ้านเรามันหนาว ปิดก็ได้ค่ะ เอาฝั่งนู้นก็ได้ โอเค
โอนาวีโอนาวี
โอเนวี่นะคะโอ้ย ฮาวายน่ะพี่ พี่ดำวางอย่างงี้ เออ นั่นแหละ เออ เอา เอาแบบติดกระดุมเม็ดบนให้สัก สักเม็ดหนึ่งอ่ะ เออ นี่เลย เอาขยับเข้าไปอีก อ้ายสวย โอ้ย ฮาวายของแท้น่ะ ต้องลายทุกตัว ลายสวยๆ สวยมาก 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 พี่ดำเอาตีนหลบไปหน่อย มา สองร้อยตัวค่ะ รีวิวกันให้มันไปเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันไปเลยนะคะ ฮาวายเบอร์หนึ่งค่ะพี่ เบอร์หนึ่ง
น้อยเลย
เออ นั่นแหละ
อืม
เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะกระสอบอะขยับมาหน้า
แขนยาวด้วย
แล้วพี่ดำอะไปยืนหลังกระสอบ มันจะได้ไม่เห็นเท้าพี่ดำ
ช่วยแขนยาวนะครับ
เออ นั่นแหละ อืม
แขนยาว
ค่ะ อุ้ยสวย
โอ้โห ใส่ตรงกลาง
เออ
สวยทุกตัวเลยนะ
เอาค่ะ รับเทศกาลช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ ใครอยากจะไปเที่ยวทะเลทะเลนะคะ ใส่ยาวยันสงกรานต์ก็ได้นะพี่นะ สวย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  ได้ทุกวัยค่ะ หญิงชายได้หมดเลย พี่จะใส่แบบว่าเป็น เอ่อ จากผู้หญิงนะ อยากจะใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระอกสีขาวข้างในใช่ไหม แล้วก็ผูกเป็นเอวลอยอย่างงี้ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ อุ้ย จริงๆ ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยเนาะ สวยอ่ะ ดูลายดิ โอ้ย ต้นมะพร้าว อ่ะ พี่ดำเก้าอี้ เอาเก้าอี้ สองสาม สองร้อยตัวมันนาน
งานเยอะแต่ลงไม่ถึง
พี่หมีนั่งนั่งนั่ง เออ สองร้อยตัวมันนาน เดี๋ยวหลังเดี้ยงซะก่อนปีใหม่ แขนสั้นแขนยาวปนกันนะคะพี่ แขนสั้นแขนยาวปนกัน ผ้าสวยผ้าสะอาดผ้าไม่เปื้อนเลย แจ่มมาก นี่สำหรับปูคิดว่าแค่รีดก็ขายได้แล้วนะ แล้วแบรนด์นะคะ ก็รวมๆพี่รวมๆรวมๆแบรนด์นะคะ นี่ นะ รวมๆแบรนด์ ยุโรปยุโรป ไหม แก๊ปแก๊ปนี่ โชว์โชว์หน่อย โชว์หน่อยแม่ลูกค้าเห็นว่าเอ้ย ยี่ห้อยี่ห้อก็เยอะนะไม่ใช่ย่อย อืม สวยนะคะ สวยนะคะ โอ้ย
โอนาวี
โอ้เนวี่ค่ะ แม่
ขา
ลายสวยอ่ะ แทบอยากจะให้โอมใส่ให้ดูอ่ะ
ขายได้หลายตัวอยู่
นี่นี่นี่คือน้องๆที่ถ่ายรีวิวอยู่ มีการถามว่าขายไหมตัวนี้ ตัวนี้ขายไหมนะ พี่จะบอกว่าขายค่ะ ขายยกกระสอบ ใครชอบกระสอบที่รีวิวนะคะ ที่ไม่ต้องกลัวเลย จะส่งให้
ฟรี
จะส่งให้
ฟรี
จะส่งให้
ฟรี
นั่นแหละค่ะ รีบเลยแคปให้ไว รวมส่งให้ฟรีๆ ยี่ห้อยี่ห้อก็เยอะมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ดูดิแก๊ปอีกแล้วอ่ะ โอ้
บานาน่ารีพับลิก
นี่ Banana Republic
ตัวนี้มันก็สวยเจอ
สวยแจ่มอลัมอร่ามอเหลื่อมอลังการ นี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลย
แต่ตัว ทะเลทั้งตัวพี่บอม
มีครบทุกไซส์เลย เล็กกลางใหญ่มีหมดเลยปูว่าเต็มที่ใหญ่สุดก็น่าจะ เอ็กซ์ แอล นะ เท่าที่เห็น สอง เอ็กซ์ แอล มีบ้างอาจจะไม่กี่ตัวนะคะพี่คะ กระสอบที่รีวิวเราโชว์ให้ลูกค้าเห็นทั้ง สองร้อย ตัวนะคะ พี่ไม่เอาได้ยังไง พี่เห็นงานในกระสอบทั้งหมดเลย สองร้อย ตัว แถมส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ รีบแคปให้ไว รีบแคปให้ไวนะคะ แล้วถ้าหากรอบนี้หมดแล้ว รอกันใหม่ตู้รอบหน้านะคะ แคปป้ายเก็บไว้ในดวงใจ ตู้รอบหน้าเข้ามาเมื่อไหร่ เอาให้ทันน่า
อืม
หัวใจชุ่มชวยมากเลยอ่ะวันนี้กระชุ่มกระชวยมากเลยอ่ะ เปิดกระสอบลูกนี้ โอ้ดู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 เอาอาร์มถอดเลยตัวที่ใส่อ่ะ
เลิกกัน
เปลี่ยนเลย <laughs> เฮ้ย พี่จำได้แล้วเว้ย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว เราแซวๆกันขำๆ แต่ว่าลูกค้าได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิวค่ะ เพราะว่ากระสอบฮาวายเบอร์หนึ่งนี่เข้ามาน้อยค่ะ หายาก แล้วเจอเปื้อนบ้างไหม
ยัง
ไม่มี เจอขาดเจออะไรบ้างไหม
ยังค่ะ
ไม่มีนะคะ เบอร์หนึ่งจริงๆ พร้อมขาย นี่ดูลายแบบ โอมแกเลือกปะวะ แกเลือกปะวะว่าแกจะเอาตัวไหนเนี่ย แกเอาไปติดกระดุมนานมากเลยนะ ยี่ห้อเยอะนะ เนาะ ยี่ห้อดังๆเยอะแล้วก็ ยี่ห้อทุกตัว น่ะน่ะว่าแล้ว ดู มันเลือกทุกตัว ว่ามันจะเอาตัวไหนไปติดกระดุม <laughs> คือทุกคนทั้งไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือลูกน้องที่ร้านนะคะ ลุ้นให้ปูตัด กระสอบนี้มากๆเลย คือลุ้นมากเลยอยากให้ตัด อยากให้ลงรีวิว สวยแจ่มค่ะ โชว์กันให้ดูไปเลย เอาให้มัน สองร้อยตัว อย่าไปคิดมาก เพื่อคุณลูกค้า
ตัวนี้สวย
โอ้ลายสวยทุกตัวเลยเนาะ
ลองตัวนี้สวย
นั่นไง
นี่
น่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้พี่แล้วไปนอนฝัน
นี่
<laughs> สวยอ่ะ นั่นดูที่อาร์มดิ เฮ้ยอาร์มแกติดกระดุมไม่เท่ากันว่ะพี่ว่า
บอกจะดูลายเสื้อ
<laughs>
พอลูกค้ามาซื้อก็บอกพี่แกะเลยขอซื้อต่อตัวหนึ่ง
น่ะ
ซื้อหน้าร้านเลยใช่ไหม
โอ้ยี่ห้อเยอะยี่ห้อเยอะ
อืม
เนาะ
สำหรับสงกรานต์
โอ้อุ้ยได้ทุกเทศกาล จริง ทะเลไม่ได้มีแค่ปีใหม่กับสงกรานต์ ไม่ใช่ทุกเทศกาลคนยังไปเที่ยวทะเลกันเลย นะ สวยจริงจัง
ปีใหม่ใครจะไปรีบมาจัด
โอ้รีบมาจัดรีบมาจัดนี่แล้วไปพักแบบ โรงแรมที่ริมหาดมีฝันฝันแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงไม่ใช่ฉันยังนั่งทำงานอยู่เลย ลายมันโคตรสวยอ่ะ
แย่งได้หลายตัวแล้วเอาตัวนี้ด้วย
<laughs> ขายค่ะขายยกกระสอบ โอ้ย สวยจริง สวยอีหลี นู่น จริงๆแขนแขนยาวนี่มีแค่ไม่กี่ตัวเองนะที่เหลือนี่แขนสั้นหมดเลยแขนยาวนี่ ยังไม่ถึงสิบตัวเลยอะ สวยเวอร์อะ เบอร์หนึ่งจริงเออสมสม อือลายน่ารัก ดูดิ โอ้ย อือหือ อ่ะเดี๋ยวลากกลับไปข้างหลังนิดนึงลากทั้งกอง กลับไปข้างหลังนิดนึง มันเริ่มสูงแล้ว เออนั่นแหละ แจมแจมแจม โอ้ แม่งสี เบอร์หนึ่งสวยๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะคะพี่ขามีไม่บ่อยใครอยากได้ที่รีวิวลูกนี้พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าส่งเลยปูรับผิดชอบให้ จะกี่ร้อยก็แล้วแต่ปูยินดีจ่ายให้ค่ะ เฉพาะลูกที่รีวิวเท่านั้นโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะจัดไป กระสอบที่รีวิวรวมส่งให้ฟรีๆไปเลยนะคะ พี่ได้เห็นงานทุกตัวในกระสอบด้วย ไม่ชอบได้ไง โอ้โห เป็นไปพี่ลีพี่ไลติดกระดุม <laughs> สวยจริง แต่ว่าสวยจริง สวยจริง คือกว่าโอมมันจะติดเสร็จในแต่ละตัวนะ มันต้องเลือกก่อน เลือกตัวที่ตัวเองชอบ ไปติดกระดุม นี่ อันเนี้ยใหญ่สุดไซส์อะไรเนี่ย กูขอดูหน่อย
ใหญ่สุดก็
เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุด
ข้างใน
แล้วเป็นแบบ
สีเข้มมากเลยอ่ะจนหลงข้างหน้าข้างหลังอยู่
อ๋อ เขาทำเป็นไอ้นี่ไง แบบบางคนก็ใส่ปล่อยอะไรเงี้ย พอเวลาปล่อยปุ๊บ ตรงนี้มันก็โชว์อะไรประมาณนี้
ใช่สวยอยู่
งาน ยู เอส นะ งาน ยู เอส เลย Made in Hawaii ยู เอส เอ ค่ะ สวยอีหลีอ่ะ อือหือ สองร้อยตัว โอ
เลือ้กดูเอา
ย ลายทุกตัวจริงๆ
สวย
จริง ลายสวยทุกตัวจริงๆ คุ้มเลย คุ้มเลย คุ้มค่า ได้เห็นงานทุกตัวแล้ว กระสอบลูกที่รีวิวขายไปแล้วพี่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่างานเบอร์หนึ่งป้ายเดียวกันน่ะ โดยส่วนใหญ่อะงานข้างในอะไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกัน มาอย่างนี้แหละค่ะ ลายแบบนี้แหละค่ะ ฮาวายจริงๆ นี่ดูลายดิ คือตัวไหนที่ติดกระดุมทุกเม็ดนะ โอมมันเป็นคนจัด <laughs> แล้วมันก็จะไปเลือกตัวสวยๆ ยืนพิจารณาในการติดกระดุม อื้อหือ เฮ้ย อ่ะ ทำกล้องตั้งอีกนิดนึง โอเค สวยแจ่ม แขนสั้นเยอะ แขนยาวนี่เท่าที่นับเห็นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดตัวเอง ที่เหลือแขนสั้นหมดเลย นานมาอีกแล้ว โอ้โห โคตรสวยอะโอม กลับหลังหน่อยดิ กลับหลังหน่อยดิ ขอดูข้างหลังหน่อย หลังเสื้อ หลังคนไม่เอา เอ้ย เท่เนาะ อืม
เก็บ
แคป อืม เยอะเยอะแคปเยอะอยู่ ลายสวยจริง โอ้โห แต่ละลาย โอ้ย ดูดิ ใจสั่นระทวย งานสวยอ่ะ งานสวย งานสวย สมราคา สมราคา สมเบอร์หนึ่ง คุ้ม สองร้อยตัวงานเบอร์หนึ่ง คุ้มมาก คุ้มมากๆ แถมลายลายทุกตัวเลยอ่ะ ไซส์โอเคมากเลย วัยรุ่น ใหญ่ๆ แบบใหญ่สุดก็ สอง เอ็กซ์ แอล ที่เห็นก็มีไม่กี่ตัว ที่เหลือก็ไซส์วัยรุ่น หญิงชายใส่ได้หมดเลยพี่ ชอบไหมอาม
ชอบ
อย่าถามโอมเลย นี่
ได้หลายตัวอยู่
<laughs> ติดกระดุมมาเรียบร้อยสุดทุกตัว
ใช่ใช่สองบาท
ใช่ เหมือนกับแบบเขาทำสีอ่อนข้างนอก สีเข้มข้างในแบบว่าบางคนแบบใส่แบบพับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พับแขนเสื้อขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็โชว์ด้านในไง นี่เกิดไม่ทันก็งี้แหละ เพลงเก็บทรงไม่อยู่แต่ส่วนฉันตอนนี้นะ เก็บอาการไม่อยู่แล้ว เก็บอาการไม่อยู่แล้ว คือชอบ เก็บอาการไม่อยู่ ใกล้หมดยังใกล้หมดยัง นี่คือลุ้นจนแบบคอแห้งเสียงหายเลยอะกระสอบ มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราวางป้ายให้ลูกค้าแคป อีกสักรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าตู้รอบนี้หมดนะคะ พี่แคปเก็บเอาไว้ในดวงใจรอตู้รอบใหม่ล็อตหน้านะคะ เบอร์หนึ่งงานสวยต้นทุนหลักสิบบาทนะคะ หลักสิบในกระสอบต้นทุนหลักสิบในกระสอบเบอร์หนึ่งงานสวยนะคะ เบอร์หนึ่งงานสวยมีเข้ามาไม่บ่อย ส่วนใครอยากได้กระสอบที่รีวิวอยู่นี้ ส่วนใครอยากได้กระสอบที่รีวิวอยู่นี้ เราส่งให้ฟรีเราส่งให้ฟรีจัดไปอย่าให้เสียค่ะ รีบแคปให้ไวนะคะ สวัสดีค่ะ